เอามามาอุปกรณ์มานี่ผมจะถือให้ก่อนอ้าวนี่เป็นกีฬาสาธิตจากหมอเปิ้ลนะครับ เอาหมอตาย มัดให้หมอเปิ้ลหน่อย เอาตีตรงนี้มาดีกว่ามั้งมาหาคนผู้สูงอายุดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอตายมัดให้หมอเปิ้ลดูก่อน
เออ <laughs> โอ้ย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  <laughs> เอาเช็คเลยหมอเช็คเลยถามเนาะ โอ้ยแกจะไปขยับไกลแกหลายแกบ่เป็นดอกอือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง
ครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ไม่ได้ทานข้าวเช้ามานะครับหิวเชิญที่ซุ้มอาหารได้เลยนะครับ อาสาธิตเลยนะครับคุณหมอเปิ้ลนะครับ ดูนะครับนักกีฬาดูด้วยนะครับ
ดูนะจ๊ะวิธีการ
วิธีการวางลูก ทำไม
วิธีการนะคะเอาดูนะวางลูกที่จุดสตาร์ทเสร็จแล้วปุ๊บ
ค่ะ เออ
อันเนี้ยเราสมมุติว่าเป็นพระสัง
เออ
อันเนี้ยเราสมมุติว่าเป็นคลี
เออ
เราก็ทำยังไงก็ได้ให้ลูกคลีเนี่ย ไปถึงเส้นชัยฝั่งนู้น
ครับ
ใครถึงก่อนคนนั้นชนะเอาลองดูวิธีการ
ครับผม
เตรียมตัว
อะดูนะครับนี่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 เออได้ไปหน่อยเอ๊บโอ้ย เอาเอาตีตีตีเอ๊บไม่ เอ๊บเฮ้ย เอ๊บเอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เส้นชัยอยู่พุ่นเด้อ พี่เด้อเส้นชัยอยู่พี่เด้อ
อ้าวโอเค
เตรียมตัว
เอาละเดี๋ยวยายแจ้วขอขยับหน่อย
เข้าที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายแจ้วบอก เอ๊ะมันจะเป็นอย่างผู้ใหญ่โหนกว่าจริงๆสมังว่ามันย่อนไปหมด
เข้าที่ ระวัง
ระวัง
เตรียมตัว
เตรียมตัว
ไป
ไป
ดนตรี
เอาแล้วก็มาแล้วเอาอึ๊บ อึ๊บเอา
เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยเจ๊หน่อย
เอาเตรียมกันเอา
เร็ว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 
เอาเอา เอา มาแล้วครับหมูติดมาแล้วหนังมาแล้ว
เฮ้ยเร็วไอ้ไง
เอา
นี่ยังไม่รวมเนี่ยเว้ย เออเออ
เอาเอา
ไม่ลงเว้ยเร็วเร็ว
สุดยอดหมูสองมาแล้วหมูสองมาแล้ว
เร็วเร็วหมูสองมาแล้วหมูสองมาแล้ว
เอาหมูสิบไปยังไงหมูสิบไปยังไง
เร็วเฮ้ยเร็วเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดูดูหมู่ห้าดูหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดไป
หมู่หกผมอยู่ไหนนะหมู่หกมาแล้วนะครับหมู่หกนำมาแล้ว
ด้วยโอ้ย
เออ เออหมู่สิบ
เร็วเร็วเร็ว
เอา
เร็ว
เอา
เร็วเร็ว
เอา
เร็ว
มาแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย
เร็วเร็วเร็วอย่าใช้มือจับอย่าใช้มือจับ
เอากรรมการอย่าไปช่วยนะครับลูกหลานอย่าช่วยนะครับ
การอย่าด้วยนะ
เดี๋ยวแพ้ฟาวนะครับ
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
เอาเอามันจมมันจมมันจมเอาเอามันจม
เร็วอย่าใช้มือช่วยอย่าใช้มือช่วย
เอาเอามันจม
อย่าใช้มือช่วย
โอ้ยหากินหัวมึงเอ้ย
เร็ว เร็ว เร็ว
เอา
เฮ้ย
เอา
เร็ว
หมู่สองหมู่สองนำแล้วนะครับตอนนี้หมู่สองนำแล้ว
เร็ว เร็ว เฮ้ย ว้ายผู้ไหนเนี่ยมาเร็ว มา
เอาแล้วครับหมู่เจ็ดมาแล้วครับหมู่เจ็ดตีมาแล้วหมู่เจ็ดมาแล้ว
เร็วเร็ว
เอาถอยหน่อยครับท่านผู้ชมถอยหน่อยมาแล้วหมู่เจ็ดมาแล้วครับ
เร็ว เร็ว
หมู่เจ็ดหมู่สี่มาแล้วหมู่สองนำครับตอนนี้หมู่สองนำ
เร็วเร็ว เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อันนี้นะครับเนี่ยหนีเส้นด้วยครับหนีเส้นด้วยหนีเส้นด้วยครับหนีเส้นด้วยนะครับ หนีเส้น อยู่นอกเส้นอยู่นอกเส้น เอา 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 เอาเอา
เอาไม่ถึงไม่ถึง
เอาไงเอา ยังไม่ถึงนะหมู่สองยังไม่ถึง
เอา
เอาแล้วนะครับตอนนี้หมู่เจ็ดโอ้
ให้ถึงเอาให้ถึง
ย ถึงแล้วนะครับหมู่เจ็ดถึงแล้ว
อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว
อีกหน่อยเดียวว่ายังไงหมู่โอ้ย
แล้วตามมาแล้วจะถึงแล้วเร็วๆอีกนิดเดียว
หมู่สี่อึ๊บโอ้โห
เอาเลย อีกสามคนอีกสามคนอีกสามคนผู้ใหญ่อีกสามคน
ไหนไหนอีกสามคน
โมเน่
มาแล้วนะครับหมู่หกตามมาติดติดเอาอึ๊บ
ปึ๊บ
เอา
อย่าขวางอย่าขวาง
อึ๊บเอาอึ๊บอึ๊บหมู่เก้ามาแล้วครับแล้วครับ เอา
อีกสองอีกสอง
เอาอีกสองเลยสองหมู่หกว่าไงหมู่เก้าว่ายังไง
ปึ๊บ
หมู่เก้าบอกโอ้ยมันไม่เหมือนใคร
ปึ๊บ
แล้วใครจะนวดให้ข้าวะเนี่ยวะ เอาละหมู่หกว่าไงหนึ่งอีกหนึ่งทีอึ๊บ อึ๊บเอาอึ๊บเอาอึ๊บเอามาแล้วครับตอนนี้เอาหมู่หกว่าไง
ถึงไม่ถึง ถึงไม่ถึง
ถึง ถึงดิ
ถึงไม่ถึง
เออ
โอเคขอเสียงปรบมือนะให้กับนักกีฬาทั้งสิบท่านค่ะมานักกีฬามานักกีฬามา โอ้ยเดี๋ยวหมออีเป็นลมลุ้น
โอ้ย ค่อยก็เจ็บคอหมด
เดี๋ยวผู้ใหญ่พานักกีฬามาด้านหน้า
อานักกีฬาเชิญครับเอกสารหมอ เอาไม่เป็นไรครับอุปกรณ์ให้เลยให้เลยให้คนตีไปเลย
หมอขอ
นะครับ
หมอขอ
หมอขอ
กับข้าวเย็น
โอ้โห หมอก็ยังจะงกอีก